วันนี้ตรวจดูบัญชีหน่อยเว้ย เลขาไปไหนนะ เลขาก็ไม่อยู่หรอ ไหนดูดิ รายรับรายจ่าย เป็นไง เออ ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย มึงเป็นใครวะเนี่ย สวัสดีครับ มาทำไมเนี่ย มาทำอะไรที่นี่ มาสัมภาษณ์งานครับ มาสัมภาษณ์งาน มึงใส่ชุดนี้เหรอมาสัมภาษณ์งาน มาสมัครงานเนี่ย ครับ ไม่ให้เกียรติบริษัทเลยนี่หว่า มึงกลับไปเลย เฮ้ย เฮ้ย มึงกลับไปเลย ไม่ลองให้ present งานก่อนแล้วครับ โอ้โห บริษัทออกตั้งใหญ่โต ใส่ชุดนี้มาสัมภาษณ์งานเหรอ
ลองให้ผมเล่าประสบการณ์เรื่องงานก่อนไหมครับ
ยังจะพูดอีกเหรอ
สักหน่อยนะครับ
นิด นะนิดเดียว ไหนไหนมีดีอะไร ไหนลองมานั่งดูดิ นั่งคุยกันดิ
ครับ
ขอบคุณครับ เอกสารมาดูจะสมัครตำแหน่งอะไร นี่ครับท่าน เอกสารการสมัครงานของผมครับ เออ ไหนมาดูดิ อะไรเนี่ย การไฟฟ้านครหลวง เตือนให้ชำระค่าไฟ เอ้ยฮ่านี่ใบเตือนแจ้งเตือนชำระค่าไฟ มึงเอามาทำไม เอาคืนไป โอ้โห เล่นแล้วมึงเล่นแล้วเนี่ย โทษทีครับนาย เมื่อกี้ผมหยิบผิดครับ นี่ครับ เอกสารสมัครงานของผมครับ เออ ไหนมาดูใหม่ดิ เล่นแล้วมึงเล่นแล้ว เพื่อนเล่นเหรอ ไหน มีอะไรบ้างเอกสารนะ ดีดีดีถือว่าโปรไฟล์ดี สวัสดีครับ ไหนไหนมีดีอะไร บอกว่ามีประสบการณ์ บอกว่ามีอะไรจะเล่าให้ฟังประสบการณ์อะไร
ใช่ครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ คือมันมีอยู่โปรเจกต์หนึ่งนะครับ
เหรอ
ที่ผมต้องรับผิดชอบ ผมก็ได้ไปคุยไปดีลกับเขาแล้วเรียบร้อยนะครับ
เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
โปรเจกต์ประมาณ100 ล้านเนี่ยนะครับ
เหรอ มีโปรเจกต์ตั้ง100 ล้านเลยเหรอ เคยทำมาเลยเหรอ
นี้ ทำไปทำมาครับ ไม่รู้ไปทำมีท่าไหน
แล้วเป็นไงเป็นไงเล่าต่อเล่าต่อ
ผมไปทำโปรเจกต์เขาล่มครับ
แล้วไง
ขาดทุนไป100 ล้าน
100 ล้าน 100 ล้าน โอ้โห เจ๊ง มึงทำเขาเจ๊งมึงยังจะมาพูดมาเล่าให้กูฟังอีกอะ
เขาก็เลยไล่ผมออกครับเรื่องแรกนี่เรื่องแรกนะ เรื่องสอง
เรื่องที่สอง มึงยังจะมีเรื่องที่สองเล่าให้กูฟังอีกเหรอเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วกูยอมฟังมึงก็ได้นะ เล่ามา
ทำไปทำมาทำงานอยู่ประมาณ1 เดือนเนี่ยนะครับเดือนปุ๊บ ผมก็ไปแอบคุยกับ เมียหัวหน้าครับ
ไอ้ห่า
ทีนี้หัวหน้าจับได้ครับ เขาก็เลยไล่ผมออกเลยครับ นี่นะครับเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟัง เป็นไงครับประสบการณ์ผม
ไอ้ห่า
พอรับได้ไหมครับ บริษัทนี้พอจะรับผมเข้าทำงานได้ไหมครับ
ไอ้ห่า มึงกลับไปเลย โอ้โห กูนั่งฟังมึงตั้งนาน มึงกลับไปเลย ไป ไปยังจะมาพูดอีก